มาดูความแซ่บกันต่อสำหรับสาวคนนี้ค่ะ ยิ่งโตยิ่งแซ่บต้องใช้คำนี้นะ อันนี้เรานับจากเวลาที่เข้าวงการแล้วกันเนาะ
อืม โอ้ยสวยเอาสวยเอาสวยขึ้นสวยขึ้น
ยิ่งโตยิ่งแซ่บ อ๋ออยู่ในวงการมาสักพักนะคะ ความแซ่บของเธอก็มาเรื่อยๆนะคะสำหรับจันจินั่นเองนะคุณผู้ชม ครั้งนี้เนี่ยนะคะนำมาฝากกันกับความเซ็กซี่ของจันจิของเรานะคะ ถึงแม้ว่าหนุ่มมาริโอของเราเนี่ยก็จะแบบเป็นพระเอกอยู่ในละครอยู่ตอนนี้นะคะอาจจะไม่ได้ค่อยว่างเจอกันนะคะ เราก็เลยเอาความแซ่บของจันจิมาฝากคุณผู้ชมนะ ครั้งนี้จันจิเขาก็นุ่งเป็นแบบบิกินี่เลยจ้ะ เขาเป็นสายแบบ healthy อยู่แล้วเนาะเขาจะแบบออกกำลังกายเต้นใครที่ดูติ๊ก
ค่ะ เต้นเก่งมาก
เต้นเก่งเขาเป็นสาย
ลายเต้นสวยมาก
นางมาจาก เกิร์ลกรุ๊ปไงนักร้องร้องเพลงด้วยแล้วก็เต้นด้วยแล้วก็มีแบบแรปเปอร์ด้วยนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะคะ
อืม
ครั้งนี้ค่ะนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วสีน้ำตาลมาฝากคุณผู้ชมเลยนะคะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยร่วมใจสั่นไปกับเราพร้อมๆกันนี่ค่ะ กับการรับประทานนะคะ อาหารเช้า breakfast อยู่ริมสระน้ำแบบนี้นะคะ
อืม
พักผ่อนสุดชิลค่ะ อยู่ที่ทะเลนะคะ เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายแล้วก็ให้กับคนดูอย่างเราด้วยนะ จันจิไม่พลาดจะหยิบบิกินี่สวมใส่อวดหุ่นสวยนะ เป็นคิวของบิกินี่สีน้ำตาลตัวจิ๋วแบบนี้ให้เห็นความแซ่บแบบจัดเต็ม บอกได้คำเดียวว่าเป๊ะนะคะจนไร้ที่ติไปเลยนะคะ งานนี้ยอดไลค์กระฉูดนะหลายคนก็อีโมจิรูปไฟบ้างรูปหัวใจบ้างเต็มไปหมดเลยนะคะสำหรับลุคนี้ไม่อ่อนโยนต่อหัวใจคนดูเลยนี่ค่ะ
อืม
ภาพนิ่งนะคะว่าแซ่บ
โอ้โห
ขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ
ดูเอว
เอาภาพเคลื่อนไหวมาให้ดูหน่อยแล้วกัน
กล้ามท้องเบา
ภาพนิ่งแซบแล้วดูภาพเคลื่อนไหวค่ะทุกคนค่ะเรานะคะจันจิเนี่ยนะเวลาเขาไปทะเลหรือเขาอยู่บ้านเขาก็จะมี moment แบบ cover นะคะมาฝากทุกๆคนอยู่แล้วเนาะครั้งนี้ค่ะนี่เลยค่ะนี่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 ดูประกอบกันไปได้เลยนะ ฟาบชุดนี้เลยจ้ะ เป็นไง
ๆอืม
เสียงคลื่นซัดซา กับบิกินี่ตัวจิ๋วของเขาอ้าววับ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 แวมแวมให้เห็นแค่นี้พอนี่
อื ม
มีแบบเต้นมีอะไรแบบนี้แต่ว่าอยากจะให้เห็นอันนี้ ต้องเบาเพลงหน่อยนะคะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เขาก็สอนเขามี
เออ
moment ได้แบบ สอนเต้นน่ารักให้เราได้ชม เป็นไงมาริโอก็มาริโอเถอะ
ก็ยอม
ก็ยอมก็ต้องยอม
ก็ยอมแฟนสาว
ล่าสุดที่เขาเอามาริโอให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีขงมีเขินอะไรอย่างงี้นะแบบหลายๆคนก็แซวว่าจันจิเขาไปออกรายการเขาให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยมาริโอก็บอกเวลาอยู่กับผมเขาไม่ค่อยพูดหรอกแต่เขาก็จะไปตอบในรายการอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นความน่ารักของคู่นี้
อืม อื ม เพราะบางทีอะเขาก็รอให้โอพูดบ้างไงบางทีผู้หญิงก็อยากมี moment อะไรแบบนี้แต่มาริโอเขาไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้สักเท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยแต่เขาอาจจะคุยกันเองสองคนแหละแต่ว่าคู่นี้เนี่ยไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์ความรักก็มั่นคงยืนยาว
อืม สม่ำเสมอน่ารัก
ใช่
อืม
นะคะ
อืมอ่าค่ะ
ไป